วันนี้หยงจะพามาทำเมนูสุดฮิตด้วยหม้อทอดฟิลิปตัวดังกันเห็นว่ามีหลายคนทำนะคะเลยอยากจะขอทำบ้างสำคัญค่ะทำง่ายๆแค่ไม่กี่นาทีก็ได้กินแล้ว
ค่ะ ที่ วัตถุดิบ
นะคะ ก็จะมีกุ้งแผ่นปอเปี๊ยะสามเกลือเกลือแล้วก็น้ำตาลค่ะ แค่นำส่วนผสมทุกอย่างนะคะ มาผสมให้เข้ากันจากนั้นก็ตักกุ้งวางบนแผ่นปอเปี๊ยะแล้วก็โรยได้เลยค่ะ
จาก
โรยเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ พร้อมเอาเข้าหม้อทอดแล้วค่ะวันนี้นะคะหยงใช้หม้อทอดฟิลิปรุ่นใหม่
แล้ว
NA331 หลากหลายความอร่อยที่มองเห็นได้มีฟังก์ชันมากถึง
หนึ่ง ได้
16 ฟังก์ชันทำได้ตั้งแต่ทอดอบย่างหมักโยเกิร์ตไปจนถึงละลายน้ำแข็งทำได้มากกว่าหม้อทอดจริงๆ
ทำ
ส่วนเอบิโรวันนี้นะคะหยงใช้ไฟ
ค่ะ
180 องศาค่ะ 16 นาที ที่หยงชอบที่สุดของรุ่นนี้นะคะ เขามีไฟและหน้าต่างทำให้เราเห็นอาหารกำลังสุกมือใหม่ไม่ต้องกังวลเลยค่ะว่าจะกลัวไหมมีหน้าต่างและไฟให้เห็นอาหารด้านในขนาดนี้ไม่ไหม้แน่นอนค่ะ
ทำ ไม่
ใครที่ใช้หม้อทอดนะคะ
ค่ะ
อาหารไม่กรอบอาหารสุกไม่ทั่วถึงหมดห่วงเรื่องนี้ไปได้เลยค่ะเพราะฟิลิปรุ่นนี้นะคะ เขามีตะกร้าแยกไขมันส่วนเกินออกจากอาหารช่วยลดไขมันในอาหารได้ถึง
ช่วย
90% ที่สำคัญมี
และ
Rapid Air Plus Technology กระจายความร้อนรูปปลาดาวเป็นสิทธิบัตรเฉพาะของฟิลิปเท่านั้นช่วยที่ทำให้อาหารสุกทั่วถึงฟิลิปรุ่นนี้นะคะเขายังเป็นแบบ
แผ่น ที่ ตัว และ
touch screen มี 12 โปรแกรมทำอาหารเราเลือกใช้ตามความเหมาะสมเพิ่มปุ่ม
มี ให้ เพิ่ม
Favorite Function Pro เครื่องจดจำสูตรและเมนูที่เราทำประจำด้วยค่ะตัวแม่อย่างเรานะคะ
ใน และ
อย่าลืมโหลด Philips Home ID App มาใช้คู่กับหม้อทอดด้วยนะคะ เพราะว่าข้างในเขามีสูตรอาหารให้เพียบมากกว่าพันเมนูเลยปัญหาเรื่องคิดเมนูไม่ออกค่ะเดียวนะคะ
หมด ค่ะ
ก็ได้ อิบิโร สีเหลืองสวยไว้ทานแล้วค่ะนอกนุ่มในทำง่ายมากๆ
ค่ะ
ไม่ต้องใช้น้ำมันสักหยดที่กำลังมองหาหม้อทอดอยู่หยงแนะนำหม้อทอดฟิลิปรุ่น
ใคร
NA331 จริงๆนะ นอกจากใช้งานง่ายสะดวกแล้วก็ประหยัดเวลาแล้ว ยังทำความสะอาดง่ายรวดเร็วมากทำอาหารได้หลากหลาย เป็นหม้อทอดที่ยิ่งกว่าหม้อทอดหยงได้มาจากแอปส้มเลยค่ะ
พิกัด